เพื่อตรวจสอบนะครับว่าเชื้อ DNA ที่ว่านี้มันตรงกับเด็ก 9 คนก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไร เพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับเอาล่ะวิธีการนำก็คือจะนำไปเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าเด็ก 9 คนก็มีการนำมาเอาไว้เรียบร้อยตอนนี้เอา DNA ของเด็กมาแล้วนี่นะแล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบตัวนี้เครื่องมือเครื่องไม้นะครับมันทันสมัยมันรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นนะครับคาดการว่าวันนี้ช่วงบ่ายๆก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็เปรียบเทียบได้ว่าเชื้อของชิเกตะกับเด็กทั้ง9คนนะครับตรงกันหรือไม่ถ้าตรงกันก็คุณพ่อก็คือว่าคนเดียวกันแต่นี้ต้องสืบค้นต่อไปว่าคุณพ่อเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทำเพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
อืม ใช่ ค่ะมีข่าวฮือฮากันอยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะคะหลังจากที่มีการปล่อยคลิปภาพใน
ครับ
Facebook นะคะจากผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงสาวด้วยนะคะที่มีลักษณะของการเป็นคลิปลามกอนาจารค่ะแล้วก็ยังเป็นฉากเลิฟซีนนะคะในห้องน้ำของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะเป็นที่น่าตกอกตกใจมากในลักษณะที่ว่าเธอนั้นยังมีสายน้ำเกลือระโยงระยางอยู่ติดกับอยู่กับตัวอยู่กับแขนด้วยนะคะทำให้เมื่อวานนี้ทางนายแพทย์สุทธิพงศ์สิริไมผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามได้เข้าพบกับเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามเพื่อแจ้งความกับกรณีดังกล่าวโดยมีการระบุว่าสถานที่ในคลิปนั้นเป็นห้องน้ำในตึกอายุรกรรมของโรงพยาบาลพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามและคาดว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นคนไข้หญิงคนหนึ่งที่เข้ารับการรักษาตัวก่อนหน้านี้ที่โรงพยาบาลด้วยโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองค่ะแต่ได้ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเมื่อวันที่
ครับ โอ้ครับ ครับ
17 สิงหาคมเพราะฉะนั้นขอให้ทางตำรวจนั้นช่วยดำเนินคดีถึงที่สุดเลยนะคะหรือไม่ก็อาจจะในลักษณะที่ว่าอย่าให้นะคะมีการนำภาพหรือมีการไปก่อเหตุในลักษณะนี้แบบนี้อีกนะคะในที่อื่นๆเพราะว่าถือว่าสร้างความเสื่อมเสียให้กับโรงพยาบาลเป็นอย่างมากเบื้องต้นก็ทราบว่าน้องคนนี้นะคะก็มีชื่อว่าน้องโบหรือแอนอายุ 22 ปีเป็นคนในพื้นที่ตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะคะก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะว่านอกเหนือจากการที่จะมีการเผยแพร่คลิปลามกอนาจารแล้วเขาต้องดูด้วยนะคะว่ามีลักษณะของการที่
ครับ
ขายหรือเปล่านะคะพูดง่ายๆอย่างนั้นแล้วก็ยังผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะเพราะว่ามาเผยแพร่อยู่ใน Facebook ค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้นะป่วยไปรักษาตัวแต่ก็ยังไปทำแบบนี้ได้
ค่ะ
นะครับก็แปลกดีจัง ท่านผู้ชมก็ส่งข่าวข้อมูลมาเยอะนะครับเรื่องของยาบ้าตัวนั้นตัวนี้ระบาดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแจ้งข้อมูลข่าวสารดีแล้วครับอย่างนั้นเนี่ยมาดูเรื่องของความคืบหน้าคดีที่ทางตำรวจไปจับตำรวจนะครับพันตำรวจโทชำนาญซึ่งตอนนี้ก็คงจะเรียกว่าคุณชำนาญได้แล้วล่ะนะครับพันตำรวจโทชำนาญพุ่มไพจิตรที่เป็นรองผู้กำกับสป.
ค่ะ เยอะ ค่ะ
นะชัยปราการที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ถูกจับก่อนหน้านี้อย่างนั้นผู้ชมทราบข่าวดีนะครับพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายพร้อมกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดเชียงรายเพื่อแถลงข่าวการจับกุมแล้วก็ขยายผลต่อนะครับ แล้วก็ที่น่าตกใจมากกว่านี้ทรัพย์สินของพันตำรวจโทชำนาญนี้นะครับแหมเป็นบ้านหรูๆสองหลังที่จังหวัดลำปางตอนนี้ถูกอายัดไปหมดแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นบ้านเห็นไหมครับตู้นิรภัยเปิดออกมาพังงะเลยนะครับทองคำแท่งน้ำหนัก150 กิโลอย่างนี้มาอยู่ได้อย่างไรแสดงว่าสะสมไว้เยอะรวมทั้งบ้านสองหลังที่ว่านี้เป็นบ้านหรูๆมูลค่ารวมกันไปแล้วนะครับประมาณสัก10 ล้านกว่าบาทรถเก๋งอยู่ตั้งหลายคันรถฟอร์จูเนอร์อยู่ตั้งหลายคันนั่นก็แสดงว่าทำอะไรมามากพอสมควรแล้วตำรวจว่าอย่างนั้นแล้วก็ขยายผลสืบต่อไปครับในที่สุดก็จับได้หลายคน